ปัจจุบันนี้ก็อายุ 62 ปีแล้วค่ะ
ปีนี้68 ปีแล้ว ผมเจ็บเข่าแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะผมหลังจากกินข้าวผมก็กินดีบูนเข้าไป แค่3 วันนั้นเห็นผลเลยว่า อาการเจ็บเนี่ยมันหายไปเลย
ดีบูนผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะใน1ซองใน1กล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ย ดิฉันทานแค่3ซองที่จริงทาน2ซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ
ผมยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยที่ชื่อว่าดีบูนเนี่ยดีจริงๆแล้วก็อยากจะเผยแพร่นะให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้ว่าสินค้านี้ดีจริง
มั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะ
ดิฉันชื่อ ฉัตรวิริยากุลทัศน์มงคลสิรินะคะ อาชีพเป็นพนักงานบัญชีค่ะ อายุ 56 ปี ปวดมาก เวลาเรานั่งนานๆมันก็จะปวด เวลาเราก้มนานๆมันก็จะปวด คือได้ตกจากที่สูงอีกต่างหาก แขนหักสองข้างเลยนะคะ แต่ข้างนี้แค่ร้าว ข้างนี้คือหักเลยค่ะ กระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลย เขาก็ดึงให้ไม่ได้ผ่าตัดนะคะ ก็เข้าเฝือก แล้วพอมันหายดีประมาณเดือนหนึ่งมันก็เริ่มใช้งานได้ เราใช้งานไปเนี่ยอาการมันก็ยังเจ็บ คือใช้แล้วมันก็ยังเจ็บอยู่อะค่ะ ก็กินแค่ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาคลายเส้น ซึ่งเราก็รู้ว่าผลข้างเคียงมันเป็นยังไงก็เลยไม่กิน ก็เลยมันก็ยิ่งปวดยิ่งปวดแล้วเราต้องนั่งทำงานมาก เรานั่งนานไม่ได้ ตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลย ตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะ มีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผง เราก็เลยเอ้ยมันดีจริงเหรอ เราก็เลยลองใช้2ซองแรก พอตื่นขึ้นมารู้สึกปวดเนื้อปวดตัว เราก็เอ้ยทำไมมันปวดอย่างนี้ เราก็เลยไม่ละความพยายาม เขาบอกว่ากินต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น กินหมดไป6กล่อง กินวันละซองนะคะ ซองเดียวหลังอาหารเย็นแค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้ว ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดสะโพก มันดีขึ้น เราก็เลยกินต่อไปเรื่อยๆ กินจนหมด6กล่อง อาการปวดหายไปเลยนะคะ หายจริงๆค่ะดิฉันเป็นลูกค้าจริงๆนะคะ ไม่ได้มาเป็นหน้าม้านะคะ ใช้เองจริงๆ เห็นผลจริงๆ อาการปวดของเราหาย เราถึงกล้ามาคุยให้ท่านทุกคนฟังว่ามันดีจริงๆ เราประทับใจการเดินเหินหรือการนั่งนานๆ เพราะปกตินี่เป็นคนที่ชอบตัดหญ้าเอง สามารถตัดหญ้าได้ ตัดหญ้าที่บ้านได้เองหมดเลยอะค่ะ มันยอดจริงๆนะคะ ดีบุญผงสุดยอดมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาพินบุญศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันอายุย่างเข้า 60 ปีแล้วนะคะ ดิฉันเคยมีประสบปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุ จากการขี่จักรยานแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉี่ยวชน ก้นกระแทก หลังจากนั้นดิฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ ช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูน สามารถที่จะทำให้อาการที่ดิฉันปวดและทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูนต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นะลดลง ค่อยๆลดลง แต่ในช่วงแรกที่ทานเนี่ยมีอาการปวดเพิ่มขึ้น เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองทานโกเลจินร่วมด้วย หลังจากนั้นดิฉันได้ทานทั้ง2ตัวค่ะ ทั้งโกเลจินและดีบูน เมื่อการทานโกเลจินและดีบูนเกิดขึ้นในระยะเวลาหนึ่งเนี่ย ดิฉันสังเกตเลยนะคะว่าอาการปวดที่มันเคยเป็นเหมือนปะทุขึ้นมาในช่วงแรกน่ะมันดีขึ้นเลย แล้วทำให้เราเนี่ยหายจากอาการปวดเหล่านั้นได้ ภายในเวลาไม่ถึงประมาณไม่น่าจะประมาณ3อาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าดีขึ้นเลย แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ สามารถเดินเหินได้ปกติ และก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะ หลังจากนั้นมาดิฉันก็ใช้ชีวิตต่อมาอีกเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตอีกอันหนึ่งที่ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ดีบูนนี่ก็คือว่าเข่าที่เคยเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ย ในขณะที่เราเดินแล้วก็เคลื่อนไหวอะค่ะ อาการเข่าที่เป็นอยู่มันดีขึ้นด้วย เพราะว่าสังเกตจากการที่เราขับรถเนี่ยในช่วงแรกๆของการขับรถเนี่ย แต่ก่อนที่ก่อนใช้ดีบูนเนี่ยมีปัญหามาก ข้างซ้ายที่เหยียบคลัตช์นะคะจะปวดอยู่ตลอดเวลาเลย ดิฉันเองมั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก และทั้งสองตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีบูนหรือโกเลจินก็ตามเนี่ย เป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์คู่กันเลย ถ้าเกิดเราทานแล้วเพื่อต้องการให้ได้เห็นผล และเห็นผลเฉียบพลันเลยนะคะ สองตัวนี้ดีมาก อยากแนะนำให้กับทุกท่านนะคะ ที่มีปัญหาอยู่ ถ้าได้ฟังคลิปนี้ขอให้ท่านเชื่อมั่นนะคะว่าท่านได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆ และสามารถทำให้ปัญหาทางด้านสุขภาพของเราดีขึ้นจริงๆค่ะ ถ้าให้คะแนนนะคะสำหรับดิฉันแล้ว 100% เลยค่ะ คะแนนเต็ม100ดิฉันให้100เลยค่ะ ดิฉันเป็นคนที่ทานผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เห็นผลจากการทานจริงค่ะ ไม่ใช่หน้าม้าแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ต้องการแสวงหาสิ่งที่ดีสำหรับตัวเอง ขอให้เชื่อมั่นในดีบูนและโกเลจินเลยค่ะ ท่านจะได้ประสบความสำเร็จในการที่รักษาซ่อมแซมร่างกายของท่านอย่างแน่นอน ขอยืนยันค่ะว่าทั้งโกเลจินและดีบูนนี้ดีจริงๆค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่อ้อยนะครับ ก็เป็นลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะครับ หรือว่าดีบูเน่นะครับ แล้วอาการดีขึ้นนะครับ อาการดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัดสินใจที่จะรับประทานต่อนะครับ เพื่อบำรุงและก็ฟื้นฟูอาการที่เป็นอยู่นะครับ แต่ในส่วนของอาการเป็นยังไงนั้นนะครับ ท่านทานแล้วดีขึ้น พี่อ้อยทานแล้วดีขึ้นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันเลยนะครับ
คือเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่40เริ่มปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาหม้อเอ็กซเรย์
โอ
ยาเอ็กซเรย์ยังไม่ต้องว่าแต่ว่า กินยามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปหาหมอเคยฉีดยาแก้ปวดครั้งเดียวเขาบอกว่าฉีดมากแล้วมันจะผุใช่ไหม
ครับ
ก็เลยไม่ฉีดก็เลยซื้อยามากินไปหาหมอหมอก็ให้ยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อมา
ครับ
พอเสร็จแล้วหมอกำหนดหมดให้อาทิตย์หนึ่ง เราก็ต้องไปซื้อยากินต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอมากินแล้วคือมันนานอะ อาการเหมือนเราว่าเอ้ยมันระคายท้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยบอกโหกลางคืนนอนก็ปวด คือตื่นมาไปเก็บผ้ากลับมารอบนึงก็ปวดแล้วก็
ปวดนี่คือเข่าใช่ไหมฮะ
ใช่อ่ะต้นหัวเข่าลงไปเลยเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่หัวเข่าลงไปเราก็เราไปกินเออเราปวดปวดนะคือมันก็ทนไม่ไหวอะเนาะเรากลัวว่าเออเราหลานก็ยังเล็กอยู่อะ
ครับ
เราก็ต้องรับภาระหลานกับลูกอยู่ก็เลยเออก็เลยกดไปดู YouTube ไปคือพระเจ้าก็ทำงานในใจค่อยกดตัวนี้เลยก็สั่งซื้อเลย
ครับ
วันนั้นก็ไม่มีเงินหรอก100%คือไม่มีเงินก็เลยเบิกล่วงหน้าเขามาเออเช้ามานัดมาจะเอามาส่ง
ครับ
ก็ได้กินไป5 วันคือ3 วันนี่ก็โอเคแล้วนะ
ครับ
3 วันก็100%เออเราเดินขึ้นขั้นสี่ได้ไงเราไม่ปวดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เราก็ลุกขึ้นเลยอย่างขอโทษนะอย่างลุกอย่างนี้เราลุกไม่ได้
ครับครับ ครับ
ใช่ไหมเราต้อง ค่อยๆลุกแบบเนี้ยค่อยๆลุกแบบเนี้ยคือมันเป็นทรมานนะตายทั้งเป็นเลยนะ
ครับ คือก่อนที่จะกินดีบูนเป็นแบบนั้นเลย
เป็นแบบนั้นเลยเวลาลุกขึ้นจากที่นอนเนี่ย
ครับ
พี่อ้อยจะยืนสักพักก่อน
ครับ
ต้องตั้งสติแล้วก็รวมความกล้าแบบเหมือนเด็กจะหัดอ่ะคือก็สี่ซองมันก็โอเค
ครับ ครับ คือเป็นมาตั้งแต่อายุ40กว่า
40
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
56
56
อ่า
เราก็พยายามรักษาด้วยวิธีการต่างๆมาดูแลตัวเองมาเรื่อยๆแต่ก็
ใช่ ใช่
ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นมันแค่อะไรก็ชั่วคราวชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
ถ้าจะไปผ่าตัดเราก็กลัวผ่าไปแล้วเดินไม่ได้ ก็ต้องกินตรงนี้ก่อน
ครับพี่อ้อยสั่งซื้อไปหนึ่งกล่องแบบชนิดผงเนาะ
อืม ใช่
นะครับแล้วก็อาการดีขึ้นเลยนะครับดีขึ้นนี่คือดีขึ้นยังไงครับ
ค่ะอ่า ดีขึ้นคือมันก็เดินเตะปิ๊บถ้าก็ไปปิ๊บก็คงจะดังอยู่แหละยกขาขึ้น
<laughs> เดินขึ้นบันไดได้สบายๆเลย
เออเดินขึ้นได้สบาย
ลุกนั่งก็สบายขึ้น
ไม่มันไม่เจ็บมากอะค่ะแต่ว่าถึงว่ามันมีเชื้ออยู่แต่ว่ามันไม่เจ็บมากแต่ก่อนมันปวดมันก็ต้องไปนั่งพักห้องลูกค้าก่อน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยลงมามันก็เจ็บอีกอะไรเงี้ยคือไม่ก้าวขึ้นเร็วไงแต่ก่อนเราก้าวขึ้นมันจะไม่เจ็บมันจะก้าวขึ้นเร็วเร็วเร็วใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราค่อยๆขึ้นน่ะกลัวมันก๊อกอีกอะไรอย่างเงี้ยถ้าก๊อกอีกทีนึงก็
อืม
นอนนะคะ
มันจะทรุดไปเลยเนาะ
ซุดไปเลยจะหยอดข้าวต้มแล้วก็ไม่อยากเอาอะไรเงี้ย
ครับ
ยอมจ่ายราคาตรงนี้ดีกว่า
ครับผมก็ตอนนี้ก็ถือว่ามั่นใจเนาะที่ได้ทานแล้วคิดว่า
มั่นใจ 100% ใช่
ตัวดีบูนนะครับก็เป็นสารสกัดที่ช่วย ในส่วนของการฟื้นฟูเข่าและได้โดยตรงเลย
ใช่ตรงเลยเนี่ยเราต้องการแบบนี้แหละคือแพงเราก็สู้ไงลำบากเราก็สู้ว่าเราต้องการอยากหายขาด
นะครับ ครับ
หายขาดเพราะว่าเรายังมีภาระข้างหลังเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณค่ะพระเจ้าอวยพรทุกคนดูคลิปนี้นะคะก็ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรทั้งบริษัทแล้วก็ทั้งพนักงานทุกๆคนนะให้สวนโควิดไปเลยค่ะขอบคุณค่ะพระเจ้าอวยพัร
ครับครับ ครับ คร บโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ